นี่มีตุ๊กตานะคะ มื้อนี้เอาตุ๊กตามาให้น้องเนาะ เป็นผู้หญิงก็ต้องชอบสีชมพู มักตุ๊กตาสวยๆ นี่สิขอเป็นเลขปิงปองนะคะ แล้วก็เป็นธูปเลขเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้น้องเพิ่นสิให้โชคลาภพี่สาวเด็ดๆ ปังๆ โตใดนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเด้อ สาธุ สาธุนะคะ อ้าว บัดนี้ให้เปิดโชคเปิดลาภเด้อ โชคเปิดลาภให้อีหล่าพารวยให้ปังๆ เด้อ ลมก็บ่มี กิ่งไม้ตกลงได้เลยทุกคน เอาละเด้อ บัดทีนี้สงสัยน้องเพิ่นสิรับรู้แล้วนะคะ สาธุ กินอิ่มกินหนำแล้วกะมาจับเอามือพี่นี่ใส่ตัวเลขที่มันสิออกงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี่เด้อ และเป็นเลข 6 นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับอีหล่าน้อยพารวยนะคะ มื้อนี้อีหล่าน้อยสิพามาขอโชคลาภกับเด็กน้อยจมน้ำตายค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นตามพ่อกับแม่มานาเนาะ แล้วเพิ่นก็พลัดตกลงไปนะคะ สระน้ำนี่ก็ลึกนะคะ ลึกขนาดเลย เท่ากับตึกสามสี่ชั้นพุ้นนะคะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเอาดินขึ้นมาเนาะ มาเฮ็ดเป็นถนนเป็นคันนานะคะ มื้อนี้ก็มาไกลนะคะทุกคน ให้คุณแฟนเพิ่นพามา เพราะว่าอยู่นี่ก็กันดารเนาะ มันไกลนะคะ ไกลชุมชน คนก็สิบ่ค่อยหลาย บ่มีคนเห็นนะคะ หันมาอีกเทื่อนึงก็หาลูกบ่เจอก็ตกใจนะคะ พ่อแม่ของน้องบัดนี้ตามหาลูก เฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็บ่เจอ บัดนี้มาเจออยู่อันในสระน้ำเนาะทุกคน แต่มื้อนี้นะคะ สิมาขอโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี่นะคะ มื้อนี้ก็มีตุ๊กตามาให้น้องค่ะ สิเอาตุ๊กตามาให้ เอาน้ำแดงมาให้เนาะ แล้วก็สิขอโชคขอลาภกับน้องนะคะ โอ้ย เว้าแล้ว เว้าแล้วขนลุก ลมกลางคืนบ่กล้ามานะคะทุกคน เพราะว่าย้านเนาะ มันแบบเฮี้ยนนะคะ เพราะว่าเด็กตายแบบนี้ตายแบบเป็นตาย้านนะคะ ก็เลยมาขอให้ท่านผู้ชมกลางเว็น หวังว่าน้องก็สิเมตตาให้โชคลาภกับ FC ของพี่สาวเด้อ มื้อนี้พี่สาวบ่ได้มาลบหลู่นะคะ มื้อนี้ก็สิมาขอโชคขอลาภ แบบว่ามันบรรยากาศมันเงียบเหงานะคะ นี่เดี๋ยวเราก็สิเริ่มทำการจุดธูปบอกกล่าวน้องก่อนเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นของที่อีหล่าน้อยสิเอามาให้น้องในมื้อนี้นะคะ ทุกคน ก็สิมีขนมโดนัท นี่เด็กน้อยเพิ่นก็ต้องมักกินเนาะ แล้วก็มีน้ำแดง นี่มีตุ๊กตานะคะ มื้อนี้เอาตุ๊กตามาให้น้องเนาะ เป็นผู้หญิงก็ต้องชอบสีชมพู มักตุ๊กตาสวยๆ มื้อนี้พี่สาวกะ นี่เอาอันนี้แหละค่ะ มาให้น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาทำการจุดธูปบอกแล้วก็เอาน้ำเอาหยังให้น้อง เพื่อที่จะให้น้องให้โชคลาภนะคะ มื้อนี้สิขอเป็นเลขปิงปองนะคะ แล้วก็เป็นธูปเลขเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้น้องเพิ่นสิให้โชคลาภพี่สาวเด็ดๆ ปังๆ โตใดนะคะ โอ้ เสียงอีหยังทุกคน ได้ยินคืออีหลาน้อยอยู่บ่ ไปเดี๋ยวไปจุดธูปกันเลยค่ะ ค่ะ บัดนี้เฮาสิมาทำการเปิดน้ำแดงให้น้องนะคะ ทุกคน เฮาก็สิเปิดน้ำแดงซื้อมาใหม่ๆเลยนี่ โอ้ยสงสัยเพิ่นอยากกินแล้วบ่นี่ น้ำไหลออกมาเลย โอ้ยอยากกินแล้วบ่อีหล่าเอ้ย มาเด้อบัดทีนี้ เอามีทั้งน้ำแดง มีทั้งขนมโดนัทนะคะ ที่เอามาให้น้องในมื้อนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเอ้ยสิจุดธูปบอกกล่าว อีหล่ากินแล้วอีหล่าก็ให้โชคลาภเอ้ยเด้อบัดทีนี้เด้อตุ๊กตาก็เอาวางไว้ให้น้องตรงนี้นะคะ ตุ๊กตาของเฮา นี่ค่ะ โอ้ยลมเย็นลมเย็นลมเย็นขนาด เพิ่นกะเขาเอาน้องขึ้นมาเฮ็ดหยังจัดการงานศพงานหยังเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ บัดทีนี้อีหล่าน้อยก็สิจุดธูปบอกกล่าว ขอโชคลาภนำน้องเมื่อนี้ลมมันแห้งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอีหล่ากะขออนุญาตจุดธูปแป๊บนึงเด้อ เฮากะมาขอโชคขอลาภให้กับ FC เนาะงวดประจำวันที่ 16 ตุลาโอ้ย ลมแห้งทุกคน โอ้ยน้ำแดงเฮียโอ้ สงสัยเพิ่นสิอยากกินคักกินแน่ เพิ่นก็สิมักอีหลาละมามื้อนี้ เอากิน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 แล้วก็ให้โชคลาภเอ้ยเด้อบัดทีนี้เด้อ ฮะลมบ่มีเลยทุกคนบัดพอแต่น้ำแดงเฮียไปละ บ่มีลมเลยนะคะ สามารถจุดธูปได้ละบัดทีเอาไผบ่เชื่อก็แล้วแต่ละเด้อบัดทีนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเฮามีจิตใจที่ดีเฮาคิดแต่สิ่งดีๆ เฮาก็สิได้แต่สิ่งดีๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ ธูปก่อนสิมาพาขอกับน้องสาวลาคนสวยนะคะ อายุก็บ่หลายทุกคนค่ะอายุ4 ปีนึงตาลีโตนนะคะ พ่อแม่เพิ่นก็ทำใจบ่ได้นะคะ ลูกมาจากไปเร็ว ได้แต่โทษเจ้าของว่าบ่น่าเอาลูกมานานำเลยธูปใหม่นะคะทุกคน ธูปใหม่ สาธุสาธุอีหลาน้อยพารวยเด้ออีหลาเอ้ยมื้อนี้พี่ก็มาขอโชคขอลาภนะคะ ให้กับ FC ของพี่ก็ให้อีหลานะมากินน้ำแดงกินขนมโดนัทแล้วก็เอาของลงของเล่น บัดแล้วก็ ให้โชคให้ลาภพี่ได้บัดนี้มื้อนี้พี่มาขอโชคลาภให้กับ FC ของพี่ บ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้มาขอโชคขอลาภสิ่งใดที่เฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกใจจังใดก็ให้อภัยลูกหลานพี่สาวนำแน่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ให้เลขเข้า3โตตรงๆเด็ดๆบ่ต้องกลับบ่ต้องหยังเลยสักอย่าง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อสาธุสาธุนะคะ อ้าว บัดทีนี้ ให้เปิดโชคเปิดลาภเด้อ เปิดโชคเปิดลาภให้อีหล่าพารวยให้ปังๆเด้อ ให้เลขเข้าเด้อ มากินน้ำกินขนมนมเนยให้เรียบร้อย แล้วพี่สิขอเลขเด็ดให้กับ FC ของพี่นะคะ มื้อนี้เอาเลขล่างสองโตเด็ดๆ ส่วนธูปเลขนั้นเฮาสิเอาเลขสามโตนะคะทุกคน ฮะ กิ่งไม้ทุกคน กิ่งไม้ตกลงมา เอาละเด้อ บัดทีนี้ แสดงว่าน้องเพิ่นกินอิ่มแล้ว เพิ่นกะสิให้โชคลาภกับอีหล่าน้อยพารวยแล้ว บัดทีนี้เฮาสิไปทำการขอโชคขอลาภให้กับ FC กันนะคะทุกคน ค่ะ บัดทีนี้นะคะ อีหล่ากะสิเอาไหโชคไหลาภไหพารวยของอีหล่าน้อยนี่แหละค่ะ มาขอโชคลาภให้กับ FC ในมื้อนี้เนาะ ก็ให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภนะคะ ให้เลขเข้าสามโตสองโตตรงๆนะคะ มื้อนี้ให้อีหล่าน้อยเด้อ กินขนมแล้วบัดทีนี้ เอาโชคเอาลาภให้พี่ได้ปะนี่ สิขอธูปเลข สิขออธิษฐานกันเด้อทุกคนเด้อ สาธุ กินอิ่มกินหนำแล้วกะ มาจับเอามือพี่นี่ใส่ตัวเลขที่มันสิออกงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี่เด้อ แล้วก็หยิบธูปเลขให้พี่พร้อมนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเอาธูปเลขก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย มื้อนี้ก็จังแม่นนักได้ไหอันนี้ก็ได้ สงสัยงวดนี้สิได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆบ่พี่น้องค่ะ สาธุ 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 ให้ปังๆเด้อ อีหล่าน้อยเด้อ ธูปเลขได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ธูปเลขนี้เอามาจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เอามาจากหน้ารูปปั้นเพิ่นเลยทุกคน นี่ เอามาจากหน้าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แม่เพิ่นก็ให้โชคลาภอยู่แล้ว เลื่องลืออยู่แล้วนะคะ เรื่องให้โชคให้ลาภกับทุกคนที่ไปขออยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มื้อนี้อีหล่าก็ขอเอามา เอาไว้มาขอเลขให้กับ FC ของอีหล่าน้อยพารวยทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาละค่ะ นี่ เป็นธูปเลขของเฮา รวยนะคะ รวยนะคะ ต้องรวยเท่านั้น ได้ธูปเลขแล้วเฮาสิมาเอาลูกปิงปองบัดนี้นะคะ ขออนุญาตเอาธูปเลขเก็บไว้ก่อนเนาะทุกคน เฮาสิเอาธูปเลขเก็บไว้ก่อน จุดทีหลังเอาเลขล่างก่อน เอาเลขล่างนะคะ รัฐบาลเลขล่างสองตัว งวด 16 พฤศจิกายนนี้ อ้าว มา เปิดโชคเปิดลาภเด้อ ให้มันดัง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 ไปโลด อีหล่าน้อยพารวยนี่ให้มันเข้าคักๆนะคะ โตแรก เป็นเลข 6 ทุกคน เป็นเลข 6 นะคะ ตัวแรก เป็นเลข 6 นี่ เป็นเลข 6 นะคะ เอา 6 เด้อ จะให้เบิ่งชัดๆนะคะ ว่าเป็นเลข 6 เลข 6 นี่ โตต่อไปบัดนี้สิเป็น 6 หยัง มาลุ้นไปนำกัน สาธุ ให้เด็ดเด็ดเด้ออีหล่าเด้ออีหล่าเด้อ กินล่ะ คันแม่นว่าเลขมันเข้าเด้อ พี่ก็สิเอาขนม สิซื้อของเล่นมาให้อีหล่าหลายๆเลยค่ะ แม่นเลขมันเข้านะคะ คันแม่น FC เพิ่นถืกกับน้องสาว น้องเพิ่นชื่อหยังก็บ่ฮู้ เดี๋ยวเฮาสิตั้งชื่อให้น้องว่าหยังดีเนาะ อยู่ใกล้สระน้ำ เอาเป็นน้องสายน้ำแล้วกันเนาะ ให้น้องเป็นน้องสายน้ำนะคะ เดี๋ยวเอ้ยสิเอาของเล่นมาให้น้องสายน้ำหลายๆเลยนะคะ อ้าว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ กะสิขอเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC พ่อๆแม่ๆของอีหล่าน้อยพารวย ได้เลข 6 ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ไหอันนี้ก็จะแม่นนัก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 อีหลี ให้มันนักมันแน่น ให้มันเด็ดเด็ดโลดเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าว 63 63 ทุกคนค่ะ เลขล่างสองตัวก็คือ 63 นะคะ 6336 หรือสิไปเล่น 39 93 ก็ได้ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ แต่มื้อนี้ที่ขอให้เลขล่างนะคะ เลขล่างสองโตเด้อ ย้ำเด้อว่าล่างนะคะ ก็คือ 63 นะคะ ทุกคนค่ะ 63 63 บัดทีนี้เฮาสิไปจุดธูปเลขกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นธูปเลขของเฮานะคะ ที่เฮาขอเมื่อนี้เนาะ ขอกับน้องสาวของเรา น้องสายน้ำนะคะ นี่จะได้ตั้งชื่อให้เพิ่นมาขอเทื่อแรกกะ ให้พี่ปังๆรวยๆ ให้มั่นๆเด้อลูกเด้อ อ่ะ เฮาก็สิไปทำการจุดธูปเลขกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ ไปทำการจุดธูป แล้วมาลุ้นกันว่าสิเป็นโตใดนะคะ นี่ก็เป็นธูปเลขเด้อทุกคน มา พร้อมแล้ว พร้อมสิจุดแล้ว บัดทีนี้ มาจุดธูปกัน เอ้า กิ่งไม้อันใหญ่ตกลงมาอีกแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ อีหล่าเอ้ย อย่ามาหลอกเอ้ยเถาะเด้อ เอ้ยก็แฮงย้านโตอยู่ โอ้ย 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 มา คันเจ้าอยู่นี่ อยู่หม่องนี้ก็ให้เจ้ามาให้โชคให้ลาภกับเอ้ยได้บัดนี้ อย่าตามไปหลอกหลอนเอ้ยยามกลางคืนเด้อ อีหล่าเด้อ คันแม่นเลขเข้าเอ้ยก็สิเอาขนมนมเนย เอาของเล่นมาให้อีหล่าหลายๆ งวดนี้ให้เอ้ยปังๆเด้อลูกเด้อ ไป เฮาสิมาจุดธูปกันทุกคน สาธุ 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 มื้อนี้อีหล่าน้อยพารวยนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ให้เปิดโชค เปิดลาภ เปิดสุขภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลเข้า ให้นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งที่บ่ดีก็ให้ปัดเป่าออกไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ หวังว่า ไปอยู่สิได้ก็ให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะ ให้คนเมตตาหลายๆ ฝากกดติดตามอิหล่าน้อยพารวยด้วยนะคะทุกคน อิหล่าน้อยก็สิไปตามล่าหาเลขเด็ดให้กับ FC ของทุกคนนะคะ ตอนนี้อิหล่าน้อยกะเริ่มที่สิเว้าเก่งขึ้นแล้ว ถ้ามีสิ่งใดที่ทำไม่ถูกใจอะไรยังไงก็สามารถติชมกันได้เด้อ พ่อจ๋าแม่จ๋า อิหล่าน้อยก็สิเอาไปปรับปรุงและก็แก้ไขเนาะ เฮ็ดให้มันดีขึ้น บัดทีนี้ละ โอม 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 จงรวย จงรวยนะคะ ให้เข้าสามโตเด้อ อีหล่าเด้อ นี่นี่นี่ อยู่แถวนี้กะมา บัดทีนี้ คันแม่นโตแล่นเล่นอยู่แถวนี้ เอ้ยแนมบ่เห็นโตดอก แต่ว่าเอ้ยก็สัมผัสได้ เพราะว่าตอนนี้เอ้ยขนคิงลุกแล้วนะคะ ขนคิงลุกอย่างใหญ่เลย โอ้ย ผัวกะย้านอีก บัดนี้ให้ผัวมานำ ผัวกะบ่มา เขาให้มาผู้เดียวนะคะทุกคน ไป ปังปัง เสกธูป เสกลาภ เสกเข้ามาในนี้แล้วลูกเด้อ บัดทีนี้สิมาปักหม่องน้ำแดงนี่ล่ะ ให้มันปังปังโลด เป็นไดล่ะลูก มา จะมาลุ้นธูปเลขไปนำกันนะทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาขอไกลอยู่ค่ะ ไกลจากบ้านอิหล่าน้อย เพราะได้ยินข่าวว่ามีเด็กน้อยเพิ่นจมน้ำตายเนาะทุกคน ก็อยากไปเบิ่งหั้นนะ เพราะว่าเจ้าของก็มีลูกสาวคือกันเนาะ เฮาก็ย้านนะคะ นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาสอบถามพ่อกับแม่เพิ่น พ่อกับแม่เพิ่นก็เสียใจเนาะ เฮาก็บ่อยากไปเว้าอิหยังกับเพิ่นหลาย เพราะว่าความสูญเสียมันก็บ่มีไผอยากให้เกิดนะคะ มา มื้อนี้ให้มันเข้าคักๆ โลดเด้อลูกเด้อ มา ไปลุ้นนำกัน ตัวแรก มาแล้วทุกคน ตัวแรกมาแล้วนะคะ สำหรับผู้ใดที่ถามว่า อิหล่าน้อยพารวย บ่ได้อยู่ศาลแม่ฮันนี่แล้วบ่ อิหล่าน้อยก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะทุกคน กลับมาสุโขทัยแล้ว แต่ถ้ามื้อใดที่ได้กลับไปศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน อิหล่าน้อยก็สิไปตามล่าหาเลขเด็ดให้พ่อกับแม่คือเก่า ให้ FC ของอิหล่าทุกคนนะคะ ถึงแม้จะอยู่ไกลก็สามารถกระซิบบอกได้คือเก่าเนาะว่า งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เป็นตัวใดนะคะ ก็สิไปสอบถามแม่น้อมนะคะ หรือว่าแม่ปากแดงนะคะ ที่เพิ่นดูแลศาลแม่ฮันนี่ สิไปติดตามเลขมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ โอ้ ตัวแรกเป็นเลข 8 เด้อทุกคน เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งชัดๆนะคะ ตัวแรกเป็นเลข 8 ค่ะ แม่จ๋าพ่อจ๋า เบิ่งทีละมด มดก็มาหลายหลาย มดก็จะแม่นฮู้เนาะ ว่ามีขนมนมเนย มีน้ำหวานนะคะ อ้าว ผู้ใดอยากกินก็มากินมื้อนี้ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนมันเป็นอีหยัง เพราะว่าตะกี้ก็อาจสิเป็นป่าช้า เป็น เป็นอีหยังก็บ่รู้ ตอบบ่ได้คือกันนะคะ แต่ทุกมื้อนี้เพิ่นก็มาทำนากันเนาะทุกคนเนาะ ทุกที่นะคะ ที่เฮาสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าสิค้าขาย เฮ็ดนา ปลูกนั่นปลูกนี่ เฮาก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนนะคะ เพื่อความปังเนาะ เพื่อความสบายใจของทุกคนนะคะ สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเด้ มันก็อาจจะมีอยู่นะคะแม่ มันก็อาจจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็น แต่ถ้าผู้ใดมีจิตสัมผัสก็อาจสิเห็นได้เนาะ นี่ตัวแรกเป็นเลข 8 ค่ะทุกคนค่ะ เลขที่น้องสายน้ำเอาให้มื้อนี้ก็คือ นี่แหละค่ะ 8 8 อะไร เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ในการขอของเฮา ระหว่างที่เฮาถ่าธูปเลขของอีหล่าน้อยอยู่นะคะ สิให้เบิ่งข้างๆ ว่ามันบ่มีเฮือนคนเลยทุกคน นี่ มันมีแต่น้ำ น้ำ น้ำ น้ำนะคะ สุโขทัยนี่ น้ำมันเยอะมากเลยนะทุกคน ก็อยากฝากนะคะ พ่อๆ แม่ๆ เนาะ ที่มีลูกเล็กเด็กอ่อนนะคะ อย่าประมาท อย่าชะล่าใจนะคะทุกคน เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันบ่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะทุกคน มันไม่มีใครอยากให้มันเกิด ไม่มีใครอยากสูญเสียเนาะ ค่ะ ตัวแรกก็มาแล้วทุกคน เป็นเลข 8 นะคะ ตัวแรกเป็นเลข 8 นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นอีกสองตัวว่าสิเป็นตัวหยังเนาะ มาลุ้นไปนำกันนะคะ สิเป็น 8 หยังก็ยังบ่รู้แหละ แล้วแต่น้องเพิ่นสิเมตตาให้กับอีหล่าน้อยพารวยเนาะ คันแม่นว่าได้ มันเข้านะคะ ถ้าเกิดว่าเลขมันเข้า พี่ก็สิมาเฮ็ดตามสัญญาแล้วค่ะ ที่ว่าสิเอาขนมนมเนย เอาของเล่นมาให้เนาะ แต่ว่าเลขต้องเข้าเด้ บอกก่อนเลยว่า เลขต้องเข้าเท่านั้น บ่ซั้นบ่ได้กินแน่ บอกไว้ก่อน มา เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวที่สองและก็ตัวที่สามนำกันนะคะ ว่าสิเป็นตัวใด ตัวที่สองเป็นเลข 5 ค่ะทุกคนค่ะ 8558 เอา มาลุ้นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเท่านั้น สาธุ สาธุเด้อ ด้วยบุญบารมีที่ผู้ข้าเคยเฮ็ดในชาตินี้นะคะ บ่ว่าสิไปขอเลข ขอเบอร์ทางใดกะ ให้องค์เทพเทวดาเพิ่นกะซอยดลบันดาลให้อีหล่าน้อยพารวยนี่ ประสบความสำเร็จในทุกอย่างเนาะ ให้ลื่นให้ไหล ให้แบบเจอแต่คนดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ ให้เลขเข้าสามโตสองโตตรงๆ พ่อแม่ FC ของอีหล่าน้อยพารวยเพิ่นก็สิได้ไปเล่น เล่นก็อย่าเล่นหลายเด้อแม่เด้อ เล่นพอหอมปากหอมคอ เงินซุมื้อนี้ก็หายากนะคะทุกคน เงินหายากหลายหลาย บ่ว่าสิอยู่ทางใดนะคะ เศรษฐกิจมันแย่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อทุกคนค่ะ อันนี้อิหล่าน้อยให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี้ อยากให้ทุกคนนะ ได้ลืมตาอ้าปากได้ ผู้ใดที่มีหนี้หลายๆ ก็อยากให้ถืกเลข หนี้ภาระหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่างก็สิได้เบาบางลงนะคะ จะได้มีตังไปเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน เลี้ยงพ่อ เลี้ยงแม่นะคะ เพราะว่าหวยก็คือความหวังอีกอย่างหนึ่งของเฮาเนาะ มา โตที่สาม เป็นตัวใดเนาะ เอาใจเย็นๆ คำว่ารวยรอเราอยู่ จังใดก็ขอให้รวยๆ เด้อ นี่ สิซูมให้ชัดๆ เลยค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า FC ของอิหล่าน้อยพารวย ขอให้ปังๆ เด้อแม่เด้อ บรรยากาศตอนนี้กะเงียบสงัดมาก ลมกะบ่มีเลยทุกคน ไม่มีลมเลยนะคะ เงียบอีหลี บ่มีเสียงหยังเลย บ่อยากสิคิดเลยว่าคันอิหล่าน้อยพารวยมากลางคืนนี่ มันสิเป็นตาย้านขนาดใดนะคะทุกคน หัวเริ่มมาแล้ว จะเป็นเลขอะไร คันแม่นให้อิหล่าเดาก็สิเป็น 859 พุ้นแล้ว หัวแนวนี้นะคะ เท่าที่เคยจุดธูปเลขมานะคะ คันหัวแบบนี้นี่ ย่านเป็นเลข 9 อยู่ค่ะพี่น้อง ตั้งจิตให้สงบก่อนเด้อ ขออนุญาตทำสมาธิ และคาถาลุ้นธูปเลขไปนำกันนะคะ มา สาธุ สาธุ ปัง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  โอ้ย เป็นเลข 9 อีหลีจ้ะ โอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋า เลข 8 เลข 5 แล้วก็เลข 9 อีหลี อิหล่าน้อยพารวย เว้าแล้ว มันต้องเป็นเลข 9 อีหล่าให้แล้วเด้อ มื้อนี้พ่อจ๋า เพิ่นให้แล้ว น้องเพิ่นให้พี่สาวแหละ เลขงามขนาด งามอีหลี โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเด้อ 859 นะคะ เลขธูปที่อิหล่าน้อยพารวยมาขอกับน้องสาวในมื้อนี้เนาะ เลขที่ได้ก็คือ 859 นะคะ ทุกคนค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อ คันแม่นย้านลืม 859 นะคะ ธูปเลขในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะ ว่าวันนี้อิหล่าน้อยพารวยขอได้ตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ที่อิหล่าน้อยพารวยเนาะ มาขอโชคลาภกับเด็กผู้หญิงจมน้ำตายนะคะ หรือสิเรียกว่าตายโหงก็ได้เนาะทุกคน เลขน้องก็ให้มาแล้วค่ะ เป็นเลขธูปกับเลขปิงปองนะคะ ส่วนเลขปิงปอง 2 ตัวเลขล่างก็คือ 63 ค่ะทุกคนคะ 63 นะคะ 6336 นะคะ ส่วนเลขธูปในมื้อนี้ก็คือ 589 นะคะ แล้วแต่พ่อแม่สิไปตัดเล่นเลยนะคะ ผู้ใดมักเล่น 2 โต 3 โตจังใดก็สามารถไปตัดเล่นได้เลยนะคะ มื้อนี้อิหล่าน้อยก็ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี้นะคะ มื้อนี้อิหล่าน้อยก็ขออวยพรนะคะ ให้กับ FC ของอิหล่าน้อยพารวยเด้อ ให้พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่เป็น FC ของอิหล่าน้อยพารวยก็ให้โชคหมานร่ำรวย ให้ดวงนี่เปิด ซื้อตัวใดก็ให้ถืก ผู้ใดที่ลำบากอยู่ก็ขอให้ชีวิตดีขึ้นเร็วๆ นะคะ ขอให้อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ มื้อนี้อิหล่าน้อยพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ